ก็ถามหลายแนวซื้อ
อยากได้อีกเห็นนั่นเห็นนี่ชื่อวัด
ถ้าเขาตลาดมันเห็น
เป็นตะหน่ายเพียงแค่
ถ้าเขาตลาด แสนหนึ่งก็ไม่แสนหนึ่ง
นั่นแหละเอาไปต้องพาคนอื่นไป มันน่ะเฮ้ออันเขาว่างขายฮะเลยซื้อฮะ จะอ่อนฮะ
จะไปตลาดจะเห็นนั่นเห็นนี่จะไปจะ
ก็ซื้อยะมันเธอผัดอีดูใช่ไหมค่ะนะซื้อซอยแน่ซื้อซอยแน่ ซื้อซอยแน่ซื้อซอยเอ้ยแน่ผู้เขาใจดีค่ะ
แล้วนั่นแหละ
แล้วก็ผู้ขอทานก็ แม่ขอแน่เงินแม่ขอแน่เงินอยู่ ให้ซะคนละพัน นะนั่นน่ะ
พวกขอทานน่ะ18 มงกุฎน่ะนะ
นั่นแหละก็ยาดอก เอาไปให้ไป
หมดครอบครัวเลยหมดแก๊งเลยนะเจ้าขอทาน
จ้ะ นี่โหมันทำตลาดหัวไหลอยู่แล้วมันนี้
หมดครอบครัวทั้งลูกทั้งพ่อทั้งแม่
โหมาพี่แล้วเดี๋ยวนี้
ทั้งป้าทั้งลุง
เป็นกระบวนไฟ
หน้าตาเนี่ยจบดีเบิดเด้อ
อุ้มลูกน้อยๆใช่พวกอุ้มลูกน้อยๆค่ะโค
มันก็บ่ได้อยากเว่าดอกพี่น้องเอ้ยฮะ มันประจำมันนะ
เออในตลาดเซโน
แต่ว่ามันบ่อยากเว่าขี้พื้นมันชุมเฮาก็ทุกข์คือกันอยู่ดอกแต่ว่า นะมือตีนมีนะ เฮ็ดอยู่เนาะก็พอไปเนาะซอย
เออข่อยให้คนแขนคนขาขาดตาบอดข่อยให้
อีดุ อัน
คนแขนดีเขาบ่ให้แล้ว
แม่ลูกอ่อนแล้วค่อยให้พี่น้องเอ้ยลูกแม่ลูกอ่อนค่ะ อ่อนให้นะคะ แต่เฮาก็บ่ได้มีเนาะ ยังมี กิน
ข่อยเห็นตัวจริงเลยนะ
ก็อะไรอะไร
ได้เงินดำลังรวมกัน
เออ
หนักเส้นกัน
เงิน
เขาเลยบอกเขาว่าเขาไปขาย
เขาว่า
ขายข้าวสาร
เขาก็ขายได้เขามาแล้วคะ
เขาว่า
เฮ้ย